วันนี้พี่แป้งชมจะมาขอกวางใน 99 คืนในป่าแต่งงานแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์วาเลนไทน์นั่นก็คือ เราเนี่ยสามารถให้ดอกไม้ fairy ได้ แล้วก็จะตอบแทนเราด้วยของขวัญสุดเทพ ใครอยากได้ปืนไซบอร์กต้องลอง หรือจะเป็นของที่ดีกว่าก็มี ไม่ต้องไปลงดันเปิดหีบแดงก็ได้เลย ถ้าอยากรู้แล้วว่าเล่นยังไง ไปดูกันเลย เอาล่ะเป็นธีมวาเลนไทน์ว่ะทุกคน เฮ้ยมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยอะคืออะไร แหมมาแอบเด็ดดอกไม้ จะไปเซอร์ไพรส์ใครหรือมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่ฮะเป็นไงล่ะ หันไปหาใคร โอ้ เกย์บอ เป็นเกย์บอสะกิดกันแล้วเซอร์ไพรส์ไม่ล่ะอยู่ข้างหลังนี่ไงเซอร์ไพรส์เป็นไงล่ะ งงอะดิ เพื่อนแอบชอบเพื่อนเอาไปเถอะดอกไม้ดอกใหญ่ขนาดนี้เฮ้อรับมาแล้วละมึงคราวนี้กูบอกเลยต่อกันแน่ ดมแล้วยังไง ฟุกฟิกฟุกฟิกเอ้าฮัตชิวชิบหายแล้วแพ้เกสรดอกไม้กูว่าไม่น่ารอด นี่ไงฮัตชิวเป็นไงล่ะมึงมองหน้าแล้วเป็นไงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย และครั้งนี้นะคะเป็นอีเวนต์วันวาเลนไทน์นั่นเอง เอาล่ะเมื่อเราเข้า map มาแล้วนะคะ สิ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาในอีเวนต์นี้คือซุ้มวาเลนไทน์นั่นเองเดี๋ยวแป้งชมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างซึ่งบอกเลยนะคะว่าซุ้มมันเนี้ยเล่นง่ายมากๆเลยนะทุกคนเราสามารถเอาช่อดอกไม้ไปให้ NPC ได้ด้วย
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน 99 คืนในป่าพร้อมรับกด game pass ต้อง DDeedshop เลย
และเรานะคะยังสามารถเพิ่ม buff ให้กับแคมป์ไฟของเราได้ด้วย เราไปสำรวจกันหน่อยว่าด้านหลังซุ้มเนี่ยมันจะมีอะไรนอกจากดอกไม้ไหมไม่มีอะไรเลยและนี่ก็คือช่อดอกไม้นะคะ เราเนี่ยสามารถเอาช่อดอกไม้ตรงนี้นะคะ ไปให้เขาได้โดยการหยิบตรงนี้ได้เลย ทุกคนก็จะได้ช่อดอกไม้แบบนี้มา และตรงนี้นะคะ มันจะบอกเราว่าเราสามารถเอาดอกไม้เนี่ยไปให้ใครได้บ้าง ก็จะมีดอกไม้ทั้งหมด4ดอกของแต่ละช่อนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าได้ของดีด้วยนะดูให้จบละและประเภทดอกไม้ที่เราจะเอามาปลูกที่แคมป์ของเราเนี่ยก็จะเพิ่ม buff ให้เราต่างๆนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบเนี่ยจะทำให้วิ่งไวนะคะ ดอกสีชมพูจะหิวไวขึ้น หรือดอกสีเหลืองเนี่ยจะลดความหิว ดอกสีฟ้าเนี่ยจะเพิ่ม damage ดอกสีขาวทำอาหารได้เร็วขึ้น ดอกสีม่วงจะทำให้ไฟลดช้าลง เราไปจัดช่อดอกไม้กันดีกว่า เราจะเก็บดอกไม้ทุกคนมาไว้ในช่อของเราไปให้ NPC นั่นเองนี่พี่แป้งชมเก็บดอกกุหลาบมาแล้วต่อไปเป็นดอกสีขาวนั่นเองนะคะ ลืมไปว่ากูจะให้ใครว่าอ๋อให้พ่อค้าพ่อค้าพี่แป้งชมจำได้นี่ เราเก็บดอกสีขาว2ดอกนะทุกคน แล้วเราจะไปเก็บสีเหลืองอีก1ดอกนี่ไงได้ครบ4ดอกแล้วนะคะทุกคนนี่ตามป้ายเป๊ะเลยนะคะว่าเราจะให้ดอกอะไรเขาบ้างนะคะ จากนั้นก็เดินมาให้ได้เลยจะขึ้นสีชมพูแบบนี้นะคะ กด E แล้วก็คุยไปได้เลยเขาจะดมดอกไม้ทีหนึ่งจากนั้นเขาก็จะให้ของขวัญเรามาน้องๆสามารถเลือกได้จะเอาปืนเอเลี่ยนหรือว่าจะเป็นกระสอบนรกที่เป็นกระสอบสีแดงนะคะ หรือว่าชุดตกแต่งเกาะนะคะพี่แป้งชมแน่นอนว่าจะต้องเลือกปืนเอเลี่ยนอยู่แล้ว เพราะเป็นลูกรักของพี่แป้งชมนั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณนะคะคุณลุงนี่ไงเราได้ปืนเอเลี่ยนมาแล้วนอกจากปืนเอเลี่ยนนะคะ ทุกคนเรายังได้ของตกแต่งมาด้วยนะคะ เมื่อเราแลกรางวัลไป สมมติว่าเราเป็นคนให้ดอกไม้เนี่ยเพื่อนก็จะได้ของตกแต่งและของเลือกแบบเราเหมือนกันนะคะแน่เราก็เอามาตกแต่งเอามาวงมาวางเลยทุกคนมันแบบเทศกาลวาเลนไทน์ไงมันก็จะหวานแหววแบบนี้แหละน้องๆน่าจะชอบนะใครอยากจัดงานตรงงานแต่งเนี่ยก็มาจัดได้เลยนะคะเน่มีเป็นพุ่มด้วยวะทุกคนนี่พี่แป้งชมมาจัดเลยเนี่ยสวยปะล่ะ เอาล่ะเราถึงเวลาจัดช่อดอกไม้ช่อที่ 2 แล้วแกช่อแรกพี่แป้งจัดเสร็จแล้วคราวนี้เราจะไป NPC ตัวที่ 2 กันเลยดีกว่านั่นก็คือนาง fairy ตัวน้อยนั่นเองสีแดงสีขาวสีเหลืองสีฟ้าอ่ะช่วยจำทีอันนี้ไงสีแดง1อ่ะขาวอีก1เนี่ยเดินไปหาต่อแล้วมึงคราวนี้สีเหลืองอยู่ไหนวะทำไมเราเจอแต่สีชมพูทุกคนแล้วสีเหลืองมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเน่ได้สีเหลืองมาจากนั้นเราจะได้สีฟ้าต่ออู้สีฟ้าอยู่แอบลึกนะเนี่ยนี่พี่แป้งได้ครบแล้วเรียบร้อยตามหา fairy กันอยู่ในดงเขียวนี่เอง fairy จ๋าเรามาจีบเธอแล้วจ้าเน่เราให้ดอกไม้กับเธอไม่ต้องเขินแล้วหรอกเราขอเราของรางวัลก่อนตอนนี้ว้าวมีเคียวแล้วก็หมวกนรกแล้วก็ปืนไซบอร์กทุกคนแน่นอนกูเลือกปืนไซบอร์กอยู่แล้วนี่ไงเดี๋ยวยิงโชว์ไปทีนึงบอกเลยว่าขอบคุณนะคะไม่เคยรู้สึกว่าเธอมีประโยชน์เท่าวันนี้ก่อนจากนั้นเราได้ของตกแต่งโอ้โหได้ซุ้มมาอีกแล้วหรอคุณเธอโอ้โหช่อที่2ผ่านไปไวเหมือนโกหกอีลุงม้ามาพอดีเราจะไปช่อที่3กันเลยดีกว่าได้มาแล้วอีลุงอะไรสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีม่วงโอ้โหแต่ละสีเยอะแยะไปหมดฝนตกด้วยละมึงฟ้าผ่ากูแน่คราวนี้นี่ไงดอกสีแดงได้แล้วมัน1ดอกอ่ะดอกสีเหลืองดอกต่อไปจ้านี่เฮ้อดอกสีชมพูหวานแหววละอ่ะอีก1ดอกโหดอกสีม่วงมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยโดนกับดักชิบหายแล้วทำไมมันอยู่ลึกจังวะทุกคนแย่และพี่แป้งชมไม่ค่อยเห็นดอกสีม่วงสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยเดินมาตั้งไกลเนี่ยดูซิว่าในที่เขียวๆนี่มันมีไหมมีแต่ดอกสีขาวแล้วชิบหายแล้วดอกสีม่วงมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินฉันไหมดอกสีม่วงอยู่ตรงไหนของ map หรือว่ามันจะอยู่แบบริมๆเลยวะโหชัดเจนเลยมึงใช่เลยอยู่ริมขอบ map เลยดงหมีชัดๆกูตายแน่แบบนี้แต่ได้ครบมาแล้วไงโอ้ยมันลุงกว่าจะหาครบ4ดอกกูแทบตายนี่ไงได้มาว้ายแต่คุ้มนะมีลูกซองมีคู่ในแล้วก็เลื่อยไฟฟ้าไม่ต้องไปเปิดหีบแดงเลยทุกคนแบบเนี้ยก็จะคุ้มรักลุงชิบหายไม่เคยรักลุงเท่าวันนี้มาก่อนเลยไหนๆก็มาหาลุงแล้วเราขอซื้อของนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งแคมป์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูกกระถางต้นไม้ทุกคนดู buff เพิ่มกันไงแน่ได้เปิดลูกซองมาแล้วถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไรลองคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะและนี่ก็คือ6ดอกไม้นะคะที่จะเพิ่ม buff แคมป์ไฟให้กับเรานั่นเองนะที่พี่แป้งชมบอกไปตอนต้นคลิปนั่นเองค่ะแต่สิ่งหนึ่งก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้คือเราจะต้องมีกระถางเราต้องมา craft ตรงนี้ไปเลยจ้า craft ไปสัก6กระถางก็ได้ค่ะทุกคนขอตกแต่งเป็นสัดเป็นส่วนนิดนึงเอาลงเอารั้วมาวางก่อนทุกคนมันจะได้เก๋ไก่ very good ไงเออนี่วางกระถางไปเลยจ้า นี่นึกว่าเป่าคาถาแบบโกโจแต่ก็ไม่ใช่นะการวางคาถาเอ้ยไม่ใช่การวางคาถาโอ๊ยกูพูดอะไรเนี่ยเอาวางไปให้มันครบๆมันจะได้สวยงามกูนึกว่าขนมครกตอนนี้ตลกมากเรามีกระถางแล้วเราต้องไปเก็บดอกไม้นะทุกคนแนะนำว่าเก็บอย่าซ้ำกันดีกว่านะคะทุกคนเพราะเอาไปทำอะไรไม่ได้นะคะเก็บแต่ละชนิด6สี6ดอก6ชนิด6ดอกไปเก็บไปเรื่อยๆนะคะคืออย่างที่แป้งชมบอกอีดอกที่มันหายากๆเนี่ยมันจะคือสีฟ้ากับสีม่วงไงให้ทุกคนเนี่ยหาไปเรื่อยๆสีชมพูเนี่ยยังอยู่ในโซนกลางๆอย่าไล่กันอย่าขอชักกระสุนก่อนอย่าไล่กันนี่แน่แม่งเอ้ยนี่ดอกทิวลิปสีชมพูพี่แป้งชมชอบมากแล้วน้องชอบดอกไม้อันไหนมากที่สุดนี่ไงสีฟ้ามันเริ่มลึกแล้วทุกคนเห็นปะพอมันเริ่มลึกปั๊บสีม่วงเนี่ยหูยกว่าจะเจอ นานเนอะที่จะเจอดอกสีม่วงเน่เราก็หยิบดอกสีม่วงไปเลยค่ะ ใส่กระเป๋าไปได้เลยนะคะทุกคนเนี่ยเราเอามาวางที่แคมป์ก่อนดิพี่แป้งชมหยิบมาเยอะไหมเผื่อไว้ไงเผื่อไว้เน่เราจะหยิบกุหลาบนะคะ
จากนั้น
ทุกคนไปโปกเน่ไงมันก็จะบอกเราว่ากุหลาบเนี่ยทำอะไรได้จากนั้นก็จะหยิบดอกทิวลิปสีชมพูหวานแหววเนี่ยมาโปกสวยงามอลังช่างต่อไปนะคะอีดอกม่วงเนี่ยโหหายากชิบหายแต่มันสวยอยู่นะเน่เราเอามาวางแหมะแบบนี้นะคะสีกระถางมันก็เปลี่ยนไปด้วยเห็นปะจากนั้นดอกสีฟ้าวางว้าวกระถางก็กลายเป็นสีฟ้าไปเลยละเมืองคราวนี้จากนั้นดอกสีเหลืองเป็นไงล่ะโอ้โหคุณว่าสังฆทานเหมือนมากเลยต่อไปล่ะดอกไหนดอกสีขาวเป็นไงล่ะจ๊ะโอ้โหดูนึกว่าดอกไม้จันทร์แต่ละอย่างเสียหมดดอกไม้ที่พูดมานี่ไงส่วนดอกไม้ของพี่แป้งชมแบ่งสักเป็นส่วนดีไหมล่ะเฮ้อนี่ไงอวดหน่อยมีแค่6กระถางกูอวดแล้วกูงงมากตอนนี้เฮ้อและที่พลาดไม่ได้เนี่ยเราจะทำช่อดอกไม้ให้กับกวางพี่แป้งชมจะไปขอกวางแต่งงานโถบนป้ายไม่มีเลยว่าแบบให้กวางเนี่ยจะต้องมีดอกอะไรบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวกูผสมมั่วเลยเน่ดอกกุหลาบหนึ่งและสวยแน่ต่อไปดอกสีขาวและอีกหนึ่งเนี่ยความบริสุทธิ์ใจดอกสีชมพูหวานแหววอีกหนึ่งแน่ต่อไปดอกอะไรดีล่ะ มีดอกอะไรให้กูเก็บบ้างล่ะเนี่ยคราวนี้โอ้โอ้โอ้โหอุ้ยดอกสีม่วงเนี่ยของหายากเนี่ยเก็บเลยจ้าบอกเลยเอ้ยอย่ากัดกันกูจะเอาไปให้กวางมึงอย่ากัดอีหมีโหมึงไล่กูไปถึงไหนเนี่ยโหมึงไล่กูถึงไหนโอ้ยฝนตกอีกแล้วคือตกอะไรตอนกลางคืนนะคือถามจริงฮะกวางอยู่ไหนฮัลโหลพอมาหาก็ไม่อยู่เนี่ยขอกวางแต่งงานนี่ไงกวางมาแล้วขอแต่งงานเฮ้ยทำไมตัวสีชมพูอ่ะมันรักพี่แป้งชมเหรอมันตอบรับความรักของพี่หรือเปล่าอย่ามายุ่งกับกูได้ไหมเนี่ยอย่ายุ่งกันคนกำลังจะสวีทหวานแหววนี่ไงยิงแม่งเลยนี่กวางนี่เราเอาดอกกุหลาบนะคะช่อดอกไม้มาให้วาเลนไทน์ไงอย่าควรกันกูบอกว่าวาเลนไทน์นี่เอ้าให้แล้วไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนมันให้ไม่ได้เหรอกวางไม่ให้อะไรกูเลยแต่ตัวสีชมพูให้คืออะไรวะอย่าทำกันอย่าทำกันกูล้อเล่นอย่าเล่นหนังแขกอย่าอย่าอย่าโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่แมงหนีเลยกูหนีเข้าแคมป์กูเลยแหละเฮ้ยในที่สุดก็ขอไม่ได้ไงทุกคนเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะคะน้องๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ